เล่นเกม กดไลค์กดติดตามไปเริ่ม มา come on come on Mimic
แป๊บนึงอัปเกรด robot กัน
Robot Permon Rokau Inkin Var Roblox.
เข้าสิเข้า เข้า อะไรเนี่ย this nut this nut
โอเคกูกลับมาแล้วไปเล่น Mimic กูเข้าแล้วแต่
start party start party เอาจอยวอ
แล้วปล่อย
จอยจอย
แม่อยู่ในปุ่มจอยเลยปุ่มจอยอยู่ไหน
จอยโอเคเลิกไร้
นิ่ง
ไหม
สาระเล่นกันดีกว่า
หนอ เรียบร้อยทีมกูนำ1-0แล้วกูยิงได้ ขอเล่นจบตาได้ปะ
เล่นจบตา
ไม่ได้
จะจบแล้วเนี่ยอีก3 นาทีเองรอก่อน3 นาที
ว่าหนึ่งแม่งยืด
รอ3 นาที3
ยืดเกิน
นาทีรอ
อ่ะรอก็รออ่ะรอ อะไรวะ ดูเสื้อมันดูเสื้อมัน
อือ
คิดกันเนาะ
กูคือโรนัลโดจำไว้น้อง
ไม่
เฮ้ยสัตว์รอกู
แม่งก็ติดแดงเลย
อยู่ไหน
ติด แล้วนำเป็นคนแรกเลย เอ้า มาเปิด lantern เหรอ กด F เออ
เปิดไม่เปิดกูก็สว่างเหมือนกันไอ้เหี้ย
<laughs>
ระดับจอคอมกู เฮ้ยอย่าเพิ่งขอกิน M&M ก่อน
โอ้โห
เฮ้ยจะติดเหี้ยอะไรวะเฮ้ยช่วยด้วยกูติด
เออนั่นไง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวกู
อย่าบังดิ
ยืมนั่นก่อน
มามันเป็นตอนโหลด ออกมาแล้ว
แอป
แล้วระหว่างรอพอมึงโหลดกูกินน้ำ
ไปไป
มาแล้ว
ตีหน้าซองอย่าเพิ่งแป๊บนึงเปิดเพลงก่อน
กูกินน้ำอยู่ไม่ต้องห่วง
กินน้ำเสร็จยัง
กินได้ละ
ที่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
แหกปากซะดัง
ไอ้เจ้าตุนมาถึงยังไม่ทันได้มองเลยแม่งบ่นแล้ว
มันจะมีผีโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเชื่อไหม โอ้ประตูนี่ซัดมาก วันนี้รีเสียงเกมกัน มานำเลยนำเลยไม่มีผี
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
ทำไมบรรยากาศมากดดันจังวะ
ไอ้เหี้ยตัวมัน
อยู่ไหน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 
เสียงอะไร
ไม่มี โอ้ โอ้ย ใครอยู่ในตู้ ดูดิ
เมื่อกี้เสียงอะไร
ในตู้ เอาหายไปแล้ว
เออใครอยู่ในตู้ ไอ้เหี้ย
ทำไมมันไอ้นั่นเนอะทำไมมันสว่างวะ
มึงอ่ะถ้าสองตัวแล้วก็กลัวเปิดไฟไม่เลยสว่าง
มันสว่างเกินไปมันสว่างจนผีจะไม่มีที่อยู่หัวแล้วเลย
แม่งเหลืองไงเหลืองไงเหี้ย
เออเหลืองอ่อยเลย
ทีนี้โทรมาโทรโอเค ผมพากัน
นี่กล่อง โคบาอยู่นะ เอาไปไหนแล้วเอา
เอาไป
ไอ้เหี้ยเจอผีเจอผีเจอผี
วิ่งเลย
อะไร เห็นอะไร
ข้างในเข้าไปดิ
ไหนวะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าไม่อยากเก่ง ก็ทำไปเลย
ไหนโอ้ไม่มี ใช้โค้ดอีกโอ้เรื่องมากจริงๆใช้โค้ด ไม่กล้าเดินอ่ะ
ผมไม่รอกูเลย
มันมาเอง
เอาโอ้โหตกใจหัวใจทวาย
โอ้กูตามมึงติดตูดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้หันมาเจอหน้าแมนเฟสหน้าใหญ่ๆพุ่งมาปุ๊บอ๋อนี่แกเจอละ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟส่งเข้ามิติดิสคอร์ด
โอ้ยช้าจังวะ
ฮ่า เย่
เออก็จะเปิดโอ้โหให้กูเอาห้องงง
ครูบา กูจะไปงัด กูรู้จะตายคำเลย
ไม่ มันไม่มีอะไร
โอ้ ไอ้เรื่องนี่มันพุทธานี่หว่า เอาครูบาหน่อยได้ไหม จะไปฟาดหัวผี
เสียงเอ้ย ไมเคิลแจ็คสันไอ้สัตว์ แม่งก็โผล่ข้างหลังกูมึงเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เอ้าไอ้ควยกูเห็นคนเดียว
กูอ่านอยู่
แม่งมาโผล่ข้างหลัง
มึงดูทำไม
หืม
โอ้
ขวัญผวา
รู้ชะตากรรมเลยอ่ะมึงนำเลย
นำเลยผู้กัดเดี๋ยวคุมหลังให้ น้ำกระตุกอย่างนี้ดินน้ำมันอย่างนี้
ว้า
ไม่ขึ้น
ไมเคิลแจ็คสัน
อีกแล้วรหัสแต่รหัส
นี่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
วิ่งเลยวิ่งเลย running อะไรวะเนี่ย
2 บวก 2
เอาประตูปิดเอา
เฮ้ย เอาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตุนผีแม่งอยู่ในนี้ว่ะ
โอ้ โอ้มึงเห็นนี่ไหม
ใช่
ไมเคิลแจ็คสันรู้ไหมกูไม่แคร์
เฮ้ยเหี้ยปิดหลีแสงดิสัตว์ปิดไฟ
อ่า
ไปดิ
โอเค9749กูได้แล้วไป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 
อะไรนะ9 7 4 9ฮะ8749 8749นี่อ่ะ
กูรู้สึกไม่ดีเลยว่ะ อ่าโอเคกูนอนไปเอง อ๋อไม่กูรู้ชะตากรรมเลย
ไหนไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันจะล่าเรา
ไม่แล้วไมเคิลแจ็คสัน
เอ้า
เดี๋ยว เมื่อกี้มันมีคำอธิบายไม่ใช่เหรอ
กูไปไม่ทัน
Offer a bed Light will protect you Very good
เขาให้ทำอะไรนะกูอ่านไม่ทัน
ไปเข้าด้วยเขาแสงด้วย
แส้งเข้าใส่
แจ็คสันอยู่ไหน
ไหนแล้วเว้ยแล้วเว้ยแล้วเข้า
มึงไงเดินอยู่มา
โอ้แจ็คสัน เข้าศาลเจ้าเลยเร็ว
ข้างหลังมึงข้างหลังข้างหลัง
เขาต้องการอะไรสักอย่างมาเปิด โอเคนี่โอเค
ก็มันบอกให้ offer bed ไม่อ่านเลยไง
เราอาจจะต้องฆ่าไมเคิลแจ็คสัน
ลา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 
ฮะไม่ตาย
นี่มา
เฮ้ยโอ้ชิต
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟกระจอกกระจอก
โอ้มาแต่ไกลเลย
กระจอก
แจ็คสัน เขาบอกตั้งแต่ตอนข้างหน้าแล้วมันมีคำอธิบายแบบ
ว่า
Light will protect
ไอ้เฮียตุนไม่หัดอ่าน
กูอ่านไม่ทันน่ะ โอ้
โอ้แจ็คสันเดินผ่านไหม
ว่าหวาดเสียวหวาด
chingchenghanji ยังฐานจีโน่ซึ่งจึงเนื้อแต่จันเจ้า
เฮียตุนหยุดร้อง
เอาแจ็คสันตามเอาตาย
บลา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 กูรู้
โอ้
อ๋อ ไปจะปกป้องมึง โอเค
ยาแจ็คสันทำอะไรผมไม่ได้แจ็คสันแจ็คสันยืนดีดกีตาร์อยู่ <laughs> แจ็คสันยืนดีดกีตาร์ ช็อกไปแล้วช็อกช็อตช็อตแจ็คสันช็อตไปแล้ว อยากให้เห็นมากเลย ตอนนี้แจ็คสันช็อกยืนทีโพสแล้ว ใครก็ได้ลอกไปที
ไม่ที่รู้กูจะรอดไอ้ไอ้เหี้ยตุนแล้ว
ตอนนั้นก็เห็นมันไม่ใส่หน้ากูแล้ว
ดูเหมือนว่าไอ้ตุนพวกเราจะต้องกลับไปเก็บใหม่
เจริญ
มาแล้วกูได้ยินเสียง
ไปแล้ว
แจ็คสันเดินผ่านหน้าไป
เหี้ยแจ็คสันมาหากูไอ้เหี้ย
กูกลับ ที่
โอเคจังหวะนี้แหละ
ตุนไอ้เหี้ยตุนเข้าแสงไอ้เหี้ยตุนเข้าแสง
running
แตงเหรอ ผมไม่ทีว่าใส่กูเลย
ไอ้โฟกัสของอยู่ไหน
มันอยู่ใน ศาลาพักใจหรืออะไรสักอย่าง มันเป็นนั่น
มันเอาอีกแล้ว
บ้านพัก yes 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 <gasps> โอ้ยมีดดาว <laughs> มาสจันขึ้นสนิม เอาไม่โหลดอ๋อมันอยู่ตรงนี้ <laughs> แขนบัง ใครก็ได้ช่วยด้วยแจ็คสันเดินไปเดินมาแล้วต้องเอาดาบไป offer
นี่กูล่อมันมาแล้วไอ้เหี้ยตุนเข้าแสงแล้วหัวนี้มันจะฆ่ามึง
เอา
โคตรน่าเกรงขามไอ้เหี้ย
มาแล้ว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  ว้าแจ็คสันอยู่นะ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงมาเนี่ย
มึงกดนะครับ
มากันหมดเลยอยู่แม่งกันสี่ตัวตรงเนี้ยไอ้เหี้ยสามคนหนึ่งผี
แจ็คสันอยู่นะแจ็ค
เนี่ยอยู่ก็อากาศก็ดี
พวกเราเอามาตาม
ได้ของยัง
เดี๋ยวกูกด
ไปไม่มันต้องไปตรงนู้นมันต้องไปตรงนู้นได้ดาบแล้ว
ไอเซิล คือ
ห้องสิอุ้ยยุงยุงยุงขอเคลียร์ลูกค้าแป๊บ
จังหวะนี้ offer base yes เสร็จแล้ว
มึงเปิดแล้วเหรอ
ฮะ
เอาแจ็คสันไม่เห็นเอ้า
ไอ้เหี้ย แม่งมาอยู่ที่กู
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันหน้าถ้ำ
อ้าว
เอ้า
เจอกันหน้าถ้ำ
กูเดินเข้าไปหามันแล้วกูตาย
เจอกันหน้าถ้ำเดี๋ยวมาเจอกัน
ไอ้เหี้ยตูนเป็นไงชะตากรรมเดียวกันไอ้สัตว์
แม่งไม่สนุก
มาดูแชร์หน้าจอดีกว่ามา ไหนแชร์หน้าจอ นั่งดูดีกว่าตอนนี้อยู่ในถ้ำแล้วรอรอเดี๋ยวรอเลยตอนนี้เขาทำมาแล้ว
ตามมาแบบติดๆแสงเลยเหี้ย
chingchenghanji 将看起路，chingchenghanji 那张他妈的。
แต่ stamina กูหมดเลย ไม่อยู่ข้างหลังกูเลย แม่งงั้นเนี่ย stamina กูหมด
เออวิ่งไปเลยแจ็คสันไม่มาหรอก
นั่นน่ะมันเดินไปตรงนู้นน่ะ
นี่กูเดินมาเดียวถึง
อะไร เปลี่ยนโจ้อะไรเนี่ย
อ่ะไปกระโดดเลยลงปุ่ม
กูอยู่ที่ไหน
มัน warp ให้อยู่แล้วเนี่ยมัน warp ให้อยู่แล้วเอ้าเพิ่งรู้ water เข้าไปได้เหรอ
โอ้
เมือก เฮียเราอยู่ในร่างของไคจู
อะไร
มึงเชื่อไหมทางตรงนี้มันต้องมีประเด็นนี่ไง
ไม่มันคือน้ำนะใจเฉยๆ
มึงเห็นมือไหม เมือกกูบอกแล้วอยู่ในร่างของไคจู
เดี๋ยวนะ เห็น
โอ้ย เหี้ยเหลือ
รออยู่แล้วมันมึงเดินข้างๆมันก็ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเดินข้างๆก็จบแล้ว ไหมมึงเดินข้างๆ เอานิ่มนิ่มเลยนิ่มเลยงี้
ข้างเหรอในนี้เหรอ เอา
แต่เดี๋ยวออกมา
เอามุมบักมุมบัก
บอกแล้วอยู่ในร่างไคจูกูบอกแล้ว
เอา
ไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์ประหลาด
โอ้ย what is it
เอาน้ำมันได้ไหม
อะไรไส้ติ่งอ่ะ มึงดูข้างบนดิเหี้ย
กูรู้กูพยายามอ่านแปลอยู่แม่งกูอ่านไม่ทัน
มันใช้มือทั้งหมดของมันมันใช้มือทั้งหมดของมันปิดตามัน
มันคือเนื้องอกแล้วตอนนี้แหลกมากตอนนี้แหลกมาก แหลกเพราะเนื้องอกกันนั่นนะ
แม่งน่าจิ้มเกิน
งอกที่มีหาง
ตอนนี้คอมกำลังแหลกเพราะไอ้เนื้องอกก้อนนั้น
ไส้ติ่งเชื่อกูว่า
ที่
เออ
ไส้ติ่ง
มันกำลังไต่
ฟรีเฮา รู้สึก
โอเคหายแหลกละ
ความลับ
มันเอามือทั้งหมดปิดตาแล้วนะ
เนี่ยไส้ติ่ง
พวกอะไรวะ
ไปปีนต้นไม้ขึ้นไปดูมันมีอะไรมั้ง
อะไร
แต่ประตูเราต้องเข้าประตูหรือเปล่า
ขึ้นมาแล้ว
เอา butterfly
อ๋อเขาให้ผีเสื้อประมาณนึง
ขึ้นมาใครขึ้นได้ก็ขึ้นมา
กูเก็บได้แล้วเก็บได้ก่อนมึงอีกกระจอก
เอามาวางสิ
แล้วมันก็กระโดดลงมาหาเราแล้วเราก็ตายโอ้โห
แล้วพวกเราก็ต้องวิ่งออกมา ไม่มันไม่กระโดดหรอกมันกระโดดไม่ได้มันเป็นง่อยไป warp map เลย
โอ้เช
Backroom เอ้ยของ
กูรู้ชะตากรรมเลย
Mimic Church เอาขี้
เรารถ
มี flower มีคอรับต้องทำอะไรแต่ละสอบ
ให้เรา
โอ้โห
ได้เปิดได้ หยุด
โอ้โหแถวนี้ซัดมากประตูเปิดได้ก็ต้องเข้า อ๋อเปิดปิดเปิดปิด
ให้ปัญหา
เอ้ย
อะไรคุณเจอแล้วเหรอ
ยศปิช
ไหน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 
เอาเอาเอาวิธีซามูไร
อ่า แม่จริงว่าก็มาสิไอ้ผี
วางเบส
อะไรวะ
เอาคอรับออกมา
กุหลาบ
โอเคไปพวกเราเหลือแค่นั้นพวกเราเหลือแค่โรส
รู้เลยกุหลาบมันอยู่ไหน มึงวางของกูยัง พร้อมแล้ว
เท่ามานี่ออกมาออกมา มานี่
ไอ้เท้า
คอมมอนคอมมอน
ไอ้จิมมี่มากับกูมีอาวุธไอ้เท้ากูมันวางอาวุธแล้ว
วางแล้ว โอ้ โหซัดมากเข้าเลยเข้าไหม
โปรเซสชั่น
วุ้งพิงไม่ใช่ดิพุ่งเลยพุ่งเลย
เอาเอง มึง
โอ้ยไอฟาวอาร์โรส
เอามาเลย
แถวนี้มีประเด็น โอ้ what
อ่ะเดี๋ยวกูด่าไปแค่ละมนตะกี้เลย โอเค ไหว
เย้กูโดน
เอาเป็นกูดาบที่นี่ก็เป็นของกู
กำลังคุยกันตลกเลย
เห่ากูมึงถือไฟเลยแล้วกูไอ้จิมมี่จะเป็นคนฆาตกรรมผีเอง
ชาร์จพลังก่อน
ใครมันส่งอะไรมาเนี่ย
พร้อมบวกแล้วมันเข้ามาเลยผีอ้อยผีปากเกียนะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวได้เมื่อกี้อะไรนะอะไรตรงประตูเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ
กูสวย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 เออกูรู้ไอ้ผีปากฉีก
เห็นตรงหางตา
ได้
โอ้ยเหี้ย
โดนอีกแล้ว
ตีที่กูดาบฟันแขนมันได้ไม่งั้นมันกระชากไปแล้ว
อ่า เล่นมีหัวใจจะวายทุกครั้งเลย
คอมพราวอู้พอดีเลย
ไม่เปิดไฟกันละมันมืดเข้าใจไหมมันมืด
ตรงนี้คือแบ็ครูมหรือเปล่า เดี๋ยวเสียงอะไรมาแล้วมันมาแล้ว
มึงเข้ามา
อะไรวะทำไมหน้าจอซูมออก
ยังไม่อยากตาย
เอาเอา
ไม่ดาบกู
เอาเอา
บ้ามันหามันมาหาแล้ว
The Act อ๋อมันต้องกด
ฮาริสบิดินาอันลองเคกนะ อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเฮียหน้าเลยไปแล้ว
ว้า เชื่อไหมมันต้องกดละครั้งให้หมดแล้วประตูมันจะเปิด
นี่
ไอประตูเนี่ยเชื่อไหมกดให้หมดแล้วประตูมันจะเปิด
ไอ้เหี้ยครับ
มาดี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 
นี่ไง
อ๋อเฮ้ยเอาเอา
โง่
เอามันกด E ได้เอาเอาวางดิ
สิ้นชีพ แค่นี้
แล้วก็
อันนี้ประตูเปิดเห็นไหมเชื่อไหมมันเปิดไลท์ดิชนั่นไง
ตายแล้ว ตายงงอย่างนี้เลย
ไปไปหนุ่ม
ใช่ซินชีบริบูรณ์
แอดมินหมดไอ้นั่นนะหมด passion
โอ้โห ประตูซัดมากประตูสีดำ
มันจะขายเสื้อไว้เกมนี้
หมดงบหมดงบ งบหมดตอนนี้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน eating ไม่ใช่ดี drinking ก่อน
โง่ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ทำไมน้ำมันรสชาติเค็มๆ โอ้ยแจ็คสัน
แม่งยังไม่ตาย
แจ็คสันขอของหน่อยนะ นี่มันจุดเดิมที่เราเคยมาไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่มันมืดจังเลยวะ
พวกเราจะอยู่วน loop เป็น backroom ไม่ได้แล้ว
ตรงนี้มืดที่ มืดมากมืดที่ว่าโอ้
ไอ้ตุน
ตรงนี้มืดกว่า
โห ต่างจากเดิม
เปิดไฟสิ เปิดไฟสิเปิดไฟ โอ้
ราก
ไม่กลัว
โห โอ้
ที่จางนั่นไงพุ่งมาอีกแล้ว
ราก เอ้า ไอตัวจาก chapter 2
ตึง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  ยังมาชีโนซีเจน
เออ โหไอเด็กก้อนนี้
หาบอส
ไอ
โซฟอะไรวะอ่านไม่ทัน SOLVE โอ้โห
ตะขาบ
เองแล้ว
Light can protect you ให้เดา
อันนี้กูเป็นหนูทดลองเลยไหมล่ะ
แต่มันได้แก้ปัญหาไอ้นั่นน่ะพิลล่าแก้เสาอะไรสักอย่าง แต่มันก็น่าจะแบบเดียวกันแหละ
ฮะแจ็คสันช่วย
บุกไปแบบเดียวๆเลย
ฮะแจ็คสันช่วยเราเหรอ
แจ็คสันสละชีวิตเพื่อที่จะมาช่วยเหลือพวกเรา
ว่าคิด อ้าว ก็น่าจะคุยแล้ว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  คุยแล้ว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 
อะไรนะกะโหลก มันเป็นกะโหลก puzzle ว้า โหพุ่งมาอย่างไวโอ้โห
โอ้ เฮ้ย light you light protect you เฮ้ย
อยู่ไหนกัน เดินหลงกันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
protect เนี่ยเจ้า อ๋อเข้าใจแล้ว
ไลท์ protect อยู่มันไม่ protect เลย
ห้ามโดนไม่งั้นเลือดมันจะลด เลือดเราจะลดแล้วเราก็จะตาย
ตัวยังใหญ่ เห็นไหม
ห้ามอะไรนะ
protect
ห้ามโดนตัวมันไม่งั้นเลือดเราจะลด
protect สิง
ตัวแม่งยังใหญ่
ทำโอ้โห
เราต้องไปทางไหนเนี่ยเราต้องไปทางไหน
ไวมาก
แล้วคุยแล้วคุยแล้ว เขาแดง
มันมีปริศนาให้แก้
อย่าไปเข้าตรงเดินทางก็พอ
โอ้โห
แม่งแพง
โอ้ย
เดี๋ยวนะติมมี่ อ๋อไม่เปิดไฟอ่ะ
มาใช่ไหม
เนี่ยเห็นเสาไหมโอ้โหคล่องแคล่วว่องไว
โอเคปริศนาของเราคืออะไร
แต่กูเปิดเสียงดังสุด
แก้เสาให้มันให้กระโหลกเฮ้ย
เราแค่ แล้ว
แก้เสาใช่แก้เสาแค่นั้นปริศนาพวกเราคือแก้เสา
แค่สอให้เป็นสี สีเดียวกันเหรอ
ให้มันเป็นสีเขียวให้มันเป็นสีเขียวเชื่อสิมันเป็นสีแดงมันก็ต้องสีเขียว
ผมเห็นแล้ว อีกเสาหนึ่งไม่
อ๋อโอเคอ่ะเปลี่ยนแล้ว
เออน่าจะแก้ปริศนาอะไรก็ได้ให้มันเสร็จๆอะจนกว่าสีเสามันจะเปลี่ยนเชื่อไหมสีเสามันเปลี่ยน
โอเคทุกคนที่เห็นว่าจอนี่มันดำอยู่ เพราะว่าคลิปมันจบแล้ว ใช่เพราะไฟล์มันเสียดูคลิปนี้ดู
เนี่ย ไฟล์มันเสียคลิปมันระเบิดตรงนี้แหละคลิปมันจะจบตรงเนี้ยไฟล์มันเสียตอนนั้นคอมค้างแล้วก็ตูมไปเลย แล้วก็มาเล่นกันอีกรอบก็ชนะเนาะ แค่นี้แหละ นี่ข้อความจากอนาคต
จบแล้ว